สวัสดีค่ะร้านกล้องสำรวจศูนย์รังสิตค่ะ วันนี้ค่ะจะมาแนะนำวิธีการใช้โปรแกรม MLM นะคะ ของกล้อง TOTAL Station SOKKIA รุ่น ไอ เอ็ม ห้าสิบสอง ค่ะ โปรแกรม MLM ค่ะ เป็นโปรแกรมในการหาระยะห่างระหว่างจุด สอง จุดนะคะ สามารถเข้าใช้งานด้วยกัน สอง วิธีค่ะ วิธีแรกนะคะ เราจะเข้าไปที่เมนูค่ะ กด เอฟ หนึ่ง ค่ะ แล้วก็เลื่อนลูกศรลงมาค่ะ โปรแกรม MLM จะอยู่ในเมนูอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็วิธีที่สองค่ะ เราจะกดที่ปุ่มฟังก์ชันนะคะ เลื่อนไปที่เพจหน้าที่สามค่ะ นี่นะคะ ตรงโปรแกรม MLM ค่ะ จะตรงกับปุ่ม เอฟ หนึ่ง ค่ะ กดเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็จะอยู่อันที่สองนะคะ กด Enter เข้าไปเลยค่ะ ในการใช้งานนะคะ อันดับแรกค่ะ ให้เราเล็งตัวกล้องไปยังจุดแรกที่เราต้องการจะยิงนะคะ จากนั้นค่ะ กดมีที่ เอฟ สาม นะคะ เพื่อทำการยิงค่ะ แล้วก็กด Stop เอฟ สี่ ค่ะ ต่อมานะคะ จุดที่สองค่ะ ก็ให้เราเล็งกล้องไปยังจุดที่สองที่เราต้องการจะยิงเช็คระยะนะคะ ต่อมาเราจะกดยิงที่ เอฟ สี่ MLM นะคะ กด Stop ค่ะ เมื่อเรายิงจุดที่สองไปแล้วนะคะ ตัวเครื่องก็จะแสดงค่า เอช ดี ค่ะ เป็นค่า slope ค่ะ เอช ดี นะคะ จะเป็นค่าแนวราบค่ะ ส่วน วี ดี นะคะ ก็จะเป็นค่าแนวดิ่งค่ะ เอช ดี นะคะ จะเป็นค่าแนวราบจากระยะจุดที่หนึ่งไปจุดที่สองนะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ห้าศูนย์ เมตรค่ะ ต่อมาค่ะ เราจะยิงไปที่จุดที่สามนะคะ ให้เราเล็งไปจุดที่สามที่เราต้องการจะยิงค่ะ จากนั้นก็กด เอฟ สี่ MLM เหมือนเดิมค่ะ กด Stop นะคะ ค่ะ แล้วนี่นะคะก็คือค่าระยะจากจุดที่หนึ่งมายังจุดที่สามนะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าห้าหนึ่ง เมตรค่ะ หากเราต้องการที่จะทราบค่าระยะจากจุดที่สามไปยังจุดที่สองเท่าไหร่นะคะ ให้เรากด Move ที่ เอฟ หนึ่ง ค่ะ ตรงนี้จะหมายถึงเราจะเปลี่ยนค่าอ้างอิงค่ะ จากจุดแรกนะคะ มาเป็นจุดที่สามของเราค่ะ กด Yes ที่ เอฟ สี่ ค่ะ เมื่อเปลี่ยนค่าอ้างอิงเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้เราเล็งไปยังจุดที่สองของเราค่ะ จากนั้นก็ทำการกดยิงที่ เอฟ สี่ นะคะ MLM ค่ะ กด Stop ค่ะ ตรงนี้นะคะ ค่าจากจุดที่สองมายังจุดที่สามค่ะ เราจะอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าสาม เมตรค่ะ หากเราต้องการที่จะเปลี่ยนจุดอ้างอิงจากจุดที่สามมาเป็นจุดที่สองนะคะ ให้เรากด Move ที่ เอฟ หนึ่ง ค่ะ แล้วทำการกด Yes ที่ เอฟ สี่ ค่ะ ค่ะเรียบร้อยค่ะ จุดอ้างอิงของเราก็จะเปลี่ยนเป็นที่เรียบร้อยค่ะ แล้วนี่ก็เป็นวิธีการใช้โปรแกรม MLM นะคะ ของกล้อง Total Station SOKKIA รุ่น ไอ เอ็ม ห้าสอง ค่ะ ขอบคุณค่ะ หากท่านใดสนใจนะคะ ร้านของเราตั้งอยู่ที่ปั๊มเอสโซแม็กแวรูรังสิตนครนายกคลองสองค่ะ หรือจะโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ สอง หก แปด ห้า สี่ ค่ะ หรือแอดไลน์ได้ที่ แอท ไซน์ อาร์ เอส ไอ เก้าเก้า ค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมวิดีโอคลิปค่ะ